สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกรซค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ MadameAnn แกะกล่องรีวิวของชอบของใช้ของจากแฟนๆนะวันนี้นะคะ
ของใช้ของจำเป็น
เยอะมากจาก PPW STYLE นะคะ
อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้าใน
ใช่ใน IG ค่ะ
IG นะคะ
จริงๆใน Facebook ก็มีก็คือสั่งได้ทั้งสองที่เลย แต่ว่าเป็นแบบว่าชุดแบบระดับพรีเมียมนิดนึง ซึ่งถ้าใครติดตามคลิปก่อนหน้านี้ของแม่แอนนะคะ แม่แอนใส่ชุดตรุษจีนเนาะ
ใช
คอลเล่กชัน Chinese New Year นะคะ ที่ทางแบรนด์ PPW STYLE ส่งมาให้เรานะคะ และรอบนี้เนี่ยค่ะ
ก็มีอีกนะคะ
ส่งมาอีกแบบ เยอะมากเลยดูสิดูสิดูสิอะ
ใช่มีทั้งหมด 3ถุงเลยนะ
ถ้าไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะคราวที่แล้วเราจะเห็นเนาะขอ ว่าแม่แอนกับน้องเกรซใส่ชุดเหมือนกัน คือจริงๆอ่ะร้านนี้เป็นชุดผู้ใหญ่แหละ เนาะแต่ว่าเขามีไซส์ที่แบบว่าเล็กมากเป็นไซส์ XS ซึ่งเป็นไซส์ที่วัยน้องเกรซใส่ได้พอดี แม่แอนอ่ะใส่ไซส์ L น้องเกรซใส่ไซส์ XS นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นที่มาทำให้เราเนี่ยใส่ชุดเหมือนกันเป็นแบบชุดคู่แม่ลูกได้เนาะอ่ะวันนี้เราก็จะมาดูกันต่ออ๋อ อันนี้นะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าบางชุดมันก็ไม่ได้เหมาะที่จะให้น้องเกรซใส่นึกออกปะชุดมันจะดูแบบผู้ใหญ่เกินไป ชุดยาวเกินไปอันนั้นอ่ะแม่แอนก็ไม่ได้สั่งมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่สำหรับแม่แอนคนเดียวนะ อันนี้เป็นชุดคอลเลกชันวาเลนไทน์ซึ่งตอนวาเลนไทน์อ่ะแม่แอนไม่ได้เอามา เพราะว่าแม่แอนไม่ได้แบบไปไหน ชุดมันก็จะแบบฟูฟูอูฟูฟรุ้งฟริ้ง
ก็วันนี้ใส่เป็นซับในอะค่ะ
อันนี้เป็นตัวซับในนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ดูอีกทีแต่เขาแบบว่าแนะนำมาว่าแบบเฮ้ยมันสวยมากอะไรเงี้ยอยากให้แม่แอนใส่แต่ว่าใส่อาจจะต้องแบบเดินห้องแอร์เพราะมันเป็นแขนยาวเลยประมาณนี้อะถ้างั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่แอนไปใส่2ชุดนี้ให้ดูค่ะ
เออมัน
นี่ก่อนจะไปลองเดี๋ยวเราจะให้ดูว่างานเขาแบบว่าปราณีตพรีเมียมขนาดไหนนะคะ เราเริ่มจากนี่เลยค่ะ ชุดเขาจะแบบซับในเต็มตัวเห็นปะและเย็บแบบว่า ไม่มีตะเข็บมาให้เราแบบว่ารุงรังไม่สบายใจหรือคันเลยนะคะ ผ้าซับในก็เป็นผ้าอย่างดีนิ่มมากนะคะ แถมกระดุมเนี่ย ก็แบบว่าสวยแล้วก็สอยแบบนี้นะคะ คือส่วนใหญ่อะกระดุมบางที่อะทำมาแบบไม่แน่นเลย แต่อันนี้คือแบบแน่นทุกตัวแล้วก็งานเย็บดีมากนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่แอนขออนุญาตไปลองใส่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ชุดสวยมากคือจะบอกว่า cutting เขาดีมากเลยนะคะ เวลาเราใส่แล้วเราจะรู้สึกว่าแบบไม่อึดอัดนะคะ แบบว่าทำ pattern มาแบบ เขาเรียกว่าไงทรงแบบหน้าร้านเลย คือถ้าอย่างแม่แอนอะทำโรงงานเสื้อผ้ามาก่อน จะรู้ว่า pattern ไหนเป็น pattern สำหรับอุตสาหกรรม หรือ pattern ไหนเป็น pattern สำหรับแบบงานหน้าร้านคล้ายๆกับงานวัดตัวตัดอะไรเงี้ยค่ะงานหน้าร้านหรืองานวัดตัวตัดอะมันจะรู้สึกว่าใส่แล้วเข้ากับรูปร่างแล้วก็สบายมากกว่านะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องวงแขนที่มันเว้าไม่เว้าหรือว่าชิ้นผ้าเงี้ยมันต่างกันนะคะ นี่ก็จะเห็นว่าแบบไหล่ตั้งสวยเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูชุดถัดไปกันค่ะ คือแบบว่าชุดแบบฟูฟ่องมากเลย คือตอนแรกอะเขาก็ถามว่าแม่แอนจะกล้าใส่ปะคะชุดสไตล์นี้ คือต้องบอกว่าจริงๆเป็นคนที่ใส่ชุดสไตล์ไหนก็ได้นะ ไม่ว่าจะลุยๆทะมัดทะแมงเปรี้ยวอะไรอย่างนี้ หรือว่าชุดที่แบบดูหวานหน่อยนะคะ เซ็กซี่เซ็กซี่แบบนี้ก็ยังแบบว่าก็ยังใส่ได้ ยกเว้นชุดที่แบบแหวกหน้าแหวกหลังเว้าเยอะๆอะไรประมาณนั้น อันนั้นอาจจะใส่ไม่ค่อยได้ เพราะว่าไม่มีไซส์ไง <laughs> โอเค
ไซส์มามา XXL
No ไซส์ L เฉยๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ
เออ
อันนี้เป็นชุดคอลเลกชันวันวาเลนไทน์ที่เขาออกมานะคะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ใส่แบบว่าตรงตามคอลเลกชันแต่ว่าก็สามารถใส่ไปไหนมาไหนได้ ใส่ไปเดทกับสามีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ต้องแอบลูกไปนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูชุดถัดไปกันค่ะ อ่ะเมื่อกี้ผ่านไป2ชุดแล้วนะคะต่อไป
เป็นชุดเดี่ยวของมามาต่อไปเป็นชุดคู่บ้างนะคะ
ใช่เป็นชุดคู่ที่เราจริงๆตั้งใจที่ตั้งใจอ่ะ อยากได้แค่2ชุดนี้แหละ อยากได้แค่ชุดนี้แหละ เหมือนกันเอาไปถ่ายงานพอดีกำลังจะไปเที่ยวที่หนึ่งที่แบบเป็นเมืองลูกกวาดที่พัทยาอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้
ก็เลยอยากได้ชุดที่มันดูแบบสีสันเอาไปแข่งกับฉากหลังบรรยากาศสถานที่ที่เราไป่เนาะ
ใช มันเป็นแบบเหมือนเมืองลูกกวาดอันนี้
นะคะ คือถ้าใครอยากรู้ว่า เอ้ย มันเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามที่ช่อง 2madamestv นะคะ เราจะไปที่ Great and Grand แถวพัทยานะ โอเค งั้นอันนี้หยิบออกมา มีเข็มขัดด้วย
เป็น รู้สึกว่าชุดนี้มันจะออกอะไรว้า
มีเข็มขัดมาให้
ใช่อุ้ย
นี่
แบบป้องอ่ะ
ฟองฟอง
เออ
เนาะ คือ
คือแบบจะบอกว่าชุดอะอลังมากค่ะ
แขวนดูอย่างนี้
คือจะแบบชุดของร้านเนี้ยเขาจะออกแบบบางชุดก็จะแบบอลังนะคะ แต่ว่ามันก็จะออกไปทางแนวคุณหนูหวานๆอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ค่ะ หรือบางชุดก็เอาแนวแบบเรียบโก้สำหรับคุณแม่คุณผู้หญิงวัยทำงาน คือต้องเรียกว่ามีหลากหลายสไตล์นะ
ใช่
โอเค
ก็
เราจับอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราไปลองใส่ให้ดูกันดีกว่า
โอเค
นี่ จะบอกว่าใส่ชุดนี้แล้วให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแม่ชมอ่ะ
น่ารักอะ
รู้จักไหม
แม่ชมชมเออเออเออ
ชมพู่อารยาเอฮาเกตนะคะ เวลานางใส่ชุดนะ ถ้านางจะมีแบบว่าติดกิฟต์บนหัวเครื่องหัวเยอะๆ
ใช่
นางจะชอบใส่ส้นสูงกับถุงเท้าที่มีข้ออย่างเงี้ย แล้วถ้าชุดอย่างเงี้ยเดาได้ว่าคงต้องเป็นถุงเท้าสีแบบบานเย็นหรือสีชมพูแมทกับอันเนี้ย นึกออกปะสีชมพูบานเย็นหรือสีแบบเหลืองไปเลยเลยประมาณนี้นะคะ
อืม
เป็นไง ชอบไหมคะ
ชอบค่ะชุดนี้คือแบบ
ชุดนี้แบบสวยมากน่ารักมากเป็นแบบ
จริงๆคือจะบอกว่ามันพอดีนะคะจริงๆอ่ะมันก็พอดีแต่ว่าแบบมันก็ยังตรงข้างบนอ่ะ
ใช่ คือด้วยความที่เกดเป็นเด็กไง ชุดเขาทำมาให้ผู้ใหญ่แบบไซส์เล็ก เกดอาจจะมีความไหล่หล่นบ้างใช่ปะมีความรู้สึกไม่มั่นใจก็คือเราก็แค่ช่วยติดเข็มกลัดช่วยอะไรเงี้ยระหว่างแบบว่าเสื้อชั้นในกับเสื้อเนี่ยไม่ให้ไหล่มันหล่นมันก็จะกระชับแล้วก็เดินแล้วก็แบบว่ามั่นใจมากขึ้นนะ
ใช่แล้วติดเข็มขัด
แต่เรื่องความยาวอะไรเงี้ยมาว่าโอเคเราใส่เป็นแบบ
ใช่เอวอะไรอย่างงี้ก็พอดี
แม่ลูก สวยงาม อันนี้เดี๋ยวให้ไป ชมบรรยากาศที่เกรทแกนนิดนึงด้วยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ค่ะ เป็นไงบ้างคะเมื่อกี้เราไปชมภาพบรรยากาศของการที่เราใส่ชุดนี้ไปเที่ยว Great and Grand แล้วนะ คือแบบว่าสถานที่มัน grand ชุดเราก็ต้อง grand ถ้าเราชุดแบบว่า
ใช่
นิ่งๆนะ เราจะจืดไม่เหมาะสมกับสถานที่เลยค่ะ
แบบ ชุดอลังวิวอลังนะคะ
ใช่ใช่โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาต่อที่ชุดถัดไป ชุดถัดไปเนี่ยเป็นเซ็ตชุดแม่ลูกเหมือนกันนะคะน้องเกรซถอดมาได้ไหมไซส์ที่เนี่ยร้านเขาไซส์ค่อนข้างมาตรฐานนะคะ น้องเกรซใส่ XS แม่แอนใส่ไซส์ L นะคะ เดี๋ยวแม่แอนกางให้ดู
อ่าเป็นชุดเดรส
ตรึนตรึนตรึนชุดนี้เนี่ยก็จะมีความ
เป็นคุณหนู
หวานคุณหนูมากๆนะคะ อยากให้ทีมงานเข้ามาซูมดูเนื้อผ้า คือผ้าเขาไม่ใช่ว่าลายพิมพ์ธรรมดานะ มันมี texture มันมีการทอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวปกตัวโบเนี่ยเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ คือเขาใช้ของดี แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกเนี่ยเห็นปะ ตะเข็บซับในเย็บกลับไปหมดเลย เราจะไม่มีความแบบบาดผิวข้างในไม่คันแน่นอนอ่ะ
คัน
เดี๋ยวแม่แอนไปลองใส่ดูดีกว่าค่ะ
หวานแหวว
หวานมากแต่แม่มามาชอบนะ
ฟุ้งฟิงอ่ะ
ตอนแรกอะ
ใช่
ใจคิดว่าแบบไม่น่าเหมาะกับเรา แต่ใส่ขึ้นมาแล้วก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องเกดอาจจะแบบคอลึกนิดนึงนะคะ
แต่จริงๆมันก็โอเค อืม
ก็แต่ใส่เสื้อกล้ามบางทรงเสื้อเกาะอกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรประมาณนั้นนะคะ
ใช่
นี่เลยนะคะ น่ารักเนื้อผ้าดีด้วยเนาะใส่แล้วแบบ
อืม ใส่ไม่คัน
ไม่คันดีมากเลยนะ ให้ดูข้างหลังนะคะ ก็เป็นซิปด้านหลังอะไรประมาณนี้เนาะ
มีป้ายห้อย ใช่
แล้วก็ชอบตรงที่การตัดเย็บเขามีเกล็ดทรงอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยเป็นกระเป๋า
เห็นไหมมันจะทำให้แบบว่าคนที่มีหน้าอกอ่ะเสื้อผ้าไม่เหลือแบบเก็บเข้าทรงได้ดีมากๆเลยประมาณนี้นะ
แล้วก็แบบกระเป๋ามีความเป็นโบฟุ้งฟิง
ใช่ค่ะ
น่ารัก
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปต่อ2ชุดสุดท้ายกันเลยค่ะ2ชุดสุดท้ายนะคะ เป็นชุดของน้องเกรซ1ชุด แม่แอน1ชุด คือต้องบอกก่อนว่าชุดนี้น้องเกรซเลือกเอาไว้
คือ
แต่แม่แอนรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับแม่แอน เพราะว่าใส่แล้วแม่แอนจะต้องตันแน่ๆเลย
แบบมันจะใส่แล้วดูแบบ
เพราะว่ามันแบบปิดหมดเลยเลยประมาณนี้นะคะ เนาะแต่ว่า
ดูเรียบร้อย
มันดูแบบน่ารักเหมาะสมกับวัยน้องเกรซอะไรอย่างนี้นะคะส่วนของแม่แอนก็จะเป็นนี้
ใช่ อืม
อันนี้เนี่ยเจ้าของแบรนด์เขาบอกว่าแม่แอนเอาชุดนี้ไปลองดูไหมเป็นชุดจ่ายตลาด ชุดจ่ายตลาดปากซอยของคุณเขาแบบว่าสุดยอดเลยค่ะ
คือแบบถึงจะจ่ายตลาดแต่เขาก็ยังดูมีความเป็นแบบคุณหญิง
ไม่เขาพูดเล่นๆว่าแบบอันนี้เป็นผ้าแบบเขาบอกว่าเป็นผ้านิ่มๆใส่สบาย
คุณหนู
ตัวนี้นะคะ
อ่าใส่
เป็นผ้าลูกไม้ทั้งตัว เห็นไหมเห็นปะเป็นผ้าลูกไม้ทั้งตัวแล้วก็ใส่ซับใน
อ่า ไม่ถ้าเป็นปกติอะเป็นลูกไม้ใช่ไหมคะมันจะคันแต่เนี่ยจับข้างในอะคือเป็นผ้าที่แบบลื่นนุ่มเย็นมาก
ใช่ผ้านุ่ม ใช่เนื้อผ้าตัวเนื้อผ้าลูกไม้ของเขาก็แบบนุ่มอ่ะไม่มีความกระด้างอะไรเลย
จริงๆตัวเนี้ยถ้าสมมติเป็นไซส์ S เนี่ย XS หนูก็ได้อยู่นะ
หนูก็โอใช่ไหมมาว่ามันคอลึก
ใช่ อืม
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันแป๊บนึงค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นชุดสุดท้ายนะคะ
ใช่
คืออย่างที่บอกว่าชุดนี้มันดูความแบบเด็กไปหน่อยแม่แอนก็เลยไม่ได้เอามา
มันจะมีความแบบคุณหนูคุณหนูชุดเนี้ยหวานๆนะคะแต่ว่าเรียบร้อย
ใช่ใช่ นะคะส่วนอันนี้นะคะชุดไปจ่ายตลาดก็โอเคน่ารักดีใส่สบายๆ
ใช่ อืม
นะคะ สีสวยผ้าดีนะก็ถ้าใครอยากได้นะคะนี่เลยค่ะ สั่งซื้อได้ที่ IG นะคะ @ppwstyle นะคะติดกันหมดเลยนะคะก็มีชุดสวยๆคอลเลกชันใหม่ๆมาแบบตลอดเวลานะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบใส่สบายด้วยนะนี่คือปกติถ้าใส่ชุดอย่างเงี้ยจะรู้สึกร้อน
ถูกต้อง
อันนี้คืออยู่ห้องแต่งตัวเนี่ยมันไม่ได้มีแอร์ใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกร้อนนะ ผ้าแบบเขาจะมีความบางๆ แต่ว่าแบบเป็นผ้าเย็นเย็นเย็น
ถูกต้องค่ะก็เนี่ยอย่างน้องเกรซอายุ12ใส่ร้านนี้ได้เลยแม่แอนอายุ39ก็ใส่ร้านนี้ได้เหมาะวัยเหมาะสม
ใช่
นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าถ้า PPW STYLE นะคะมีคอลเลกชันออกใหม่อะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูกันอีกทีสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบายอ๋ออย่าลืมใครอยากส่งอะไรมาให้แม่แอนรีวิวนะคะก็ติดต่อมาได้ที่
บ๊ายบาย
inbox MadameAnn คุณแม่แอนลูกสามใน Facebook นะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องแบบนี้ละเอียดๆให้ชมกันค่ะวันนี้ลากันไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ